สหัมปฏิกัตอัญชรี อันทิวลังอัญญาจาทะสันติทะสัตตาประชคชาติกา เทเส ตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ โส ลานัมมหินิยังพุทธเสถังนามิตวา โสคตัปปะภาวังธัมมังสังขัญจะนามิตวาสักกลชนะปาสาทัง มาไลยังนามวัถุงปรมัตถนยวิจิตตัง อาลาภิสังสัมมาสาทโวดุลา สาปุริสาทั้งหลาย พันธคาถาอันนี้อาจารย์เจ้าตนแปลงคัมภีร์ มาไล่อันนี้หากตั้งไว้เพื่อให้เป็น ที่ไหวและบูชาแห่งคนและเทวดาทั้งหลาย เพื่อให้หายอันตรายภายในและภายนอกขอขัน ทาสันดานทั้งมวลบรบวนแห่งคัมภีร์อันนี้ หากตั้งไว้เพื่อให้เป็นที่ไหว เพื่อให้เป็นอัฏฐาแห่งคาถาอันนี้ นาคปัดทั้งหลายเพิ่งหูดังจักวิสัชนาจะไป ภายหน้ามากนักหนานามิตวาผู้ข้าไหวแล้ว อย่างปาแก้วเจ้าตนประเสริฐกว่านรเทพา อันคนและเทวดาทั้งหลายหากสากลบูชานามิตวา ผู้ข้าไหวแล้วยังพระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก่าประการ อันประเสริฐอันเกิดมาแต่หัวอกแห่งสัพพัญญูเจ้า มากนักหนานามิตวาผู้ข้า ก็ไหวยังพระอริยสงฆ์ตนทรงจาตุปริสุทธิ ศีลาใสสุดเป็นสาปุริสา ด้วยทาวานทั้งสามประการอันประเสริฐอันจักให้ บังเกิดปัสสาทศรัทธาแก่คนและเทวดา สัมมาสาด้วยอันหย่อให้แคบแล เอโกเทโลกัมโพชาคามังนิสายาโล หานาชนะปเทเวหาสีกิระดังจักหูมานีอติเตกาเล ในกาละเมื่อลวงไปแล้วยังมีมหาเถระเจ้า ตอนหนึ่งสวามาไลปากะโตอันปากฏอิทธิ วิญญาณอันปาเสดมหาเถระเจ้าตนนั้น เนสายะก็อาศัยสังบานอันหนึ่งสวา กัมโพชะอันเป็นที่โคจรยามนั้นวิหาสี มหาเถระเจ้าก็อยู่ในชนบท ปาติฐานาภูเตกัมโพชะ ลังกาที่ ปาสังฆาเตตามภานยะ ที่เปอันมีในตามพระ ปานานยทวีปกล่าวคือลังกาทวีป อันเป็นที่ตั้งแห่งแก้วสามประการมหาเถโร อันว่ามหาเถระเจ้าเทียนยอม ไปนำเอามายังปาวุติข่าวสารเห็นยังสัตว์นรกทั้งหลายอันไปใหม่ในนรกที่นั้นนิยาเทตวะก็มาบอก แก่ญาติกาพี่น้องแห่งสัตว์นรกทั้งหลาย ให้เขากระทำยังกุศลบุญทั้งหลายหมายมี อันในท่านรักษาศีลเป็นเขากรณโตมหาเถระเจ้า กาทำให้สัตว์นรกไปหาวันนั้นก็มีแล เอกติวสังยังมีวันหนึ่งเทโล อันว่าเทพมาไลเถระเจ้าอุทายาสนา โลกจากอาสนะแล้ว ในกลาเมื่อเสาอาทยะเจ้าก็ถือเอายังบาท และผ้าจีวรด้วยมือแห่งตนปาเวสีก็เข้าไปสู่บ้าน เพื่อจะถือเอายังเครื่องบิณฑบาตตถาในกลยามนั้น เอโกทลิกาปุริโสยังมีชายทุกข์ให้ เข็นใจผู้หนึ่งหาสมบัติเข้าของบ่ได้อยู่ในบ้านที่นั้น และกระทำอุปถากหักษายังแม่แห่งตน กันตะว่าชายผู้นั้นไปสู่สาที่นั้นเพื่อจักสำราญเนื้อตนเสีย ทิศวาก็มาเห็นยัง ยังมหาเถระเจ้าอันมีมือถือบาทคาด ด้วยสังฆติแห่งตนทรงหบสมงามดีนี่หริตวาชายผู้นั้นอาบ เสียแล้วทิศวาก็เห็นยังดอกนี้รูบนแปดดอก ก็ถือเอาดอกนี้รูบนแปดดอกออกจากสาเจนั้นแล้วปฏิปัติก็ไต่ไป ตามหนทางไปทิศวาก็จึงมา เห็นยังมหาเถระเจ้าอันมีมือถือบาท คาดด้วยสังฆาติมีหูปตนงามดี มีอิริยาบถอันประกอบไปด้วยทาสานาคสมุทาน อันชุมนุมมาด้วยเล็บทั้งสิบนิ้วตั้งไว้เหนือวางเขียวแห่งตนแล้ววันทิตวาก็ไหว มหาเถระเจ้าด้วยศรัทธาอันบ่เศร้าใจดียิ่งหนักหนาทัตวา ให้แล้วยังดอกไม้แก้วเป็นท่านแก่เทพมาลัยตนวิเศษ ข้าเหตุตวามหาเถระเจ้าหับเอาดอกไม้ ได้ดวงดีมีวันนาสีเสื่อนสอยงาม แบ่งสอยโสภาเจ้าก็กระทำอนุโมทนาว่าอุปาสกะ โดลาอุบาสกผู้ยกดอกไม้ให้เป็นท่าน ปาสันนามานาสดคนในสงสารมีใจหวานเหลือแลยอมแพ้ให้ยังท่าน สิ่งนี้เทียนยอมปาเสด ให้บังเกิดเข้าของเงินคำของแก้วทั้งมวลคำปรารถนาอันใดแต่เขา ขอให้อุบาสกเจ้าได้เสวยสมบัติเข้าของ ทั้งมวลยาได้ขาดทุกชาติดังคำปรารถนานิเทิน เทโรอันว่าเทพมาไล่ห่มเพิ่งต่อของท่าน ว่าบุพบาลงามยิงสิ่งดอกใหม่ทั้งหลายกูจักเอาไปถวายไว้ บูชาที่ใดนิจาอาหังอันว่ากูควร เอาไปบูชาพระธาตุและเจดีย์พระสิทธิมุนีดวงประเสริฐนั้น กูหากได้ บูชามากแท้ดิลีปุเชสามีกูควรเอาดอกไม้ฟุ้งวิเศษเมื่อไหวพระเกศแก้วจุลา มณีเทินเจ้าห่มเพิ่งดังนี้แล้วก็ ทะยานขึ้นเหนืออากาศมาดวาลัดนิ้วมือเดียวเป็นประมาณด้วยอาการ ซับสอดก็จึงขึ้นเมื่อหอดควงเขตแก้วจุลาอันปรากฏแล้วด้วยแก้วอินทานินเป็นที่ชื่นชมยินดีสุดขนาด อินทาธิราชหากสั่งไว้เป็นที่ไหว บูชาแก่เทวดาทั้งหลายทุกหมู่สัพผู้พรม ทุกตนอันอยู่ในวิชยนต์ผาศาสตร์แห่งอินทา ธิราชตนเป็นอาจในตาวติงสาอันปรากฏในประเทศพระเจ้าตนวิเศษ เมื่อเป็นโพธิสัตว์หากตัดด้วยสีขันชัย ดามแก้วแล้วถือเอาด้วยมืออันอ่อนสู้คู่ม่านสายสวนสวนเวเศษ คือดังย่องฝ่ายเทศอันอ่อนสู้คู่ม่านเจ้าก็จึงอธิษฐาน ว่าผู้ข้าออกบวชเป็นพระตนเวเศษเจต ผู้ข้าอย่าได้ตกลงดินจงบินบนโยเหนือถึงอากาศอันอินทา ธิราชเจ้าเอาหัวทูลกาอุบคำมาเป่าเมื่อสร้างไว้ สองนาวิชยนภาษาทแห่งตนก็มีแลเตนาวุตังเหตุดังนั้น บันคาถาพันธะอันนี้อาจารย์เจ้าตนแปลงคัมภีร์มาลัยอันนี้ กล่าวไว้เป็นสาธกะให้แจ้งแก่อัฏฐาภายหลังว่าสาทโวดุลาสา ปุริสาทั้งหลายเทโลอันว่าเทพมาไล่เจ้า เขายังจะทุตทชานบอทนานหีบสา เดชเมื่อสู่อากาศงามพิลาดังราชาหงคำตัวผ่านแผ่ว เมื่อฮอดพระเกศแก้วจุลมณีมาดว่า ลัดเหลียวลัดนิ้วมือหนึ่งมือเดียวเมื่อฮอดปาควงเกตพระเกศแก้วจุลาอันอินทาธิราช หากตั้งไว้อุปคันตวามหาเถระเจ้าเข้าไป แล้วบูชาพระเกศแก้วจุลาวันทิตวา ไหวนบคำลบยำแยงที่ติดที่ทรงด้วยองคาหาแห่งแล้ว จึงสถิตอยู่ที่ควรก็มีแลตถาในกละ เมื่อนั้นบันอินทาธิราชตนเป็นอาจ กว่าเทวดาเข้ามาพร้อม ยอดซักบริวารมากนักหนาปุเจตวะก็บูชา พระธาตุแก้วแก้วมากแง่กำขวแห่งพระพุทธเจ้า ด้วยเครื่องบูชาบอ อุปสังกมิตวะเข้ามา ไหว้มหาเถระเจ้าแล้วจึงสถิตอยู่ ที่ควรก็มีแลสาเพเทวัชลา นางฟ้าทั้งหลายมวลชวนกันมาบูชามาถาด พระเกศแก้วโจลากระทำเวียนวัดป่าทักษิณสามหอบไหวนบนอบ ยำแยงด้วยองค์คาหาแห่งแล้วเข้ามาไหว มหาเถระเจ้าตนทรงศีลนิสีที่ก็นั่งอยู่ ทุกกรรมทุกภายก็มีแลสะโกเมื่อนั้น บันอินทาธิราชาติวราเทพดามาไหวมหาเทพมาไล่เจ้าแล้วจึงถาม ว่าเจ้ากูลูกแต่ประเทศใดมาก็ข้าจาชัมพูทิปะคโต เมื่อนั้นบันเทพมาไล่ไขคำโดยหีบเอาลูกแต่ชมพูทีบ พ้นมาเพื่อจะไหว จุลามหาธาตุแทดิลีว่าดังนั้น บันเทพมาไล่ตนทรงสมไว้สะอาดเจ้าจึงถาม อินทาธิราชตนมีบุญเมื่อพายลุนว่ามหาราช โดลามหาราชตนองอาจกว่าเทวดาสังขจุลามณีอันปราศตั้งอยู่ในสันฟ้าเลตวติงสา ตายาอันประกาศตนบนหมากหากสั่งไว้เป็นที่ไหวและบูชา แห่งเทวดาทั้งหลายนั้นเลือสกโกเมื่อนั้นบันอินทาธิลา ทิลาตนประกอบด้วยสมภารขานคำเทพมาไล่ว่าปันเตกวาย เจ้ากูตนวิเศษพระทเจ็ดแก้วจุลามายาอัน พวกข้าหากตั้งไว้เป็นที่ไหวและบูชาแห่งเทวดาก็ข้าแล เทโรอันว่าเทพมาไล่ตนมีพญาว่องไวแต่เขาปุถุเจ้าจึงตาม อินทาธิราชไปภายนาบอสาด้วยปัญญาวาเทวดาฝูงนั้นเขาได้สร้างโกศลในเมืองคน ผลยิงจึงได้มาเกิดในสันฟ้าเลิศตวติงสามาบูชา มหาธาตุบ่ขาดทุกวันศีลนิจาสกอเมื่อนั้น พญาเย็นจึงกล่าวพันเตขวายเจ้ากัวทรัพย์เพเทวดาอันว่าเทวดาทั้งหลาย บางฟังมีบุญสมภารอันหน่อยแต่เมืองคนก็จึงได้เอาตน มาเกิดในเมืองฟ้าภายนาย่อม มีบุญชวนกันมาบ่ขาดไหวมหาธาตุทุกวันศีลเพื่อยินดีล้ำเลิศ อยากเมื่อเกิดในสันฟ้าเลิศภายบนบ่หนลงภายต่ำก็ขาแล ข้าไหวสมเด็จเจ้าเทวดาอันว่าเทวดาบางพอง มีบุญสมภารอันหน่อยแต่เมืองคนเราได้เอาตนมาเกิดในเมืองฟ้า ภายหน้าย่อม หมดไปมีวิสัยดังข้าวเปลือกอันหน่อยก็หนักเลือก ไว้ในพร้อมในหินจินหมดบ่ทันนานบุญสมภารอันหน่อยก็คาแลเทวดาอันว่าเทวดาสมภารอันมากหากได้สร้างแต่เมืองคนมี ใจโกศลภายแผ่สมพันแต่เมืองคนพาเอาตนมาเกิดในเมืองฟ้าเลิศ ตาวาติงสาน้ำตนเมื่อเมืองฟ้าภายนาย่อมเมืองนานมีอาการดังข้าวเปลือก มากเหลือหลาย แสนซ้ำไว้พำพำเนี่ยหลวง ตาตวงกินบ่หูหมดหูเสียงนั่นก็คะแลปะหูชนะอ่านว่าคนทั้งหลายอันมากทุกยากบ่มีสังพาหูสิบปังมีสัตตสินอันมากเหลือหลายเราสำ ขวัญขวายกะทำให้หน้าค้าขายเลี้ยงชีวิตสืบไป มีวิสัยอันมากบ่ลำบาก สักอันและมีฉันใดอุปมาดังฝูงเทพดาได้สร้าง บุญน้อยแต่เมืองคนพาตนมาเกิดในสันฟ้าเลิศ ตาวติงสามาบูชามาธาตุกวันศีล เพื่อว่าใจยินดีแต่เข้าไปนาเราหลายที่ ได้เสวยสีสมบัติในเมืองฟ้า ดังผู้ข้าจักอุปมาก็คาแลเตชนะอันว่า ฝูงคนมีข้าวเปลือกเลือกไว้เหลือไว้ในเหล่าเหลือหลายบ่ควรขายบ่ควรไขวกะทำให้หน้าค้าขายสืบเมื่อภายหน้าลวดได้เป็นกำพาเมื่อ ให้รู้ ดังเทพดาฝูงมีบุญมาก หากสร้างไว้ในเมืองคนบุญตนเท่านั้นแล้ว และบ่มาไหว้พระธาตุเจ็ดแก้วจุลา ขันว่า ข้าจากเมืองฟ้า ภายหน้ายอมหมดบุญก็ข้านาเยจิชนา อ่านว่าคนทั้งหลายบางพ้องอยู่ในเมืองคนมีข้าวสาร อันน้อยและหาก หาสัจจศีลบ่มีใดและบอกกะทำไมหน้าขาขาย สืบเมื่อภายหน้าย่อมเป็นกำพายิ่งหนักหนาเทียนดัง ฝูงเทพดาได้สั่งบุญหน่อยแต่เมืองคนเทียนย่อมได้ เอาตอนเมื่อเกิดในสันฟ้าเลิศตะวันติงสาอุโมไว้นามา บูชามหาธาตุกันว่าขากเมืองฟ้าภายหน้าย่อมหมดไปสู่วิสัยภายต่ำดังนั้นพัม เพิงนานก็คาแลเตชนะคนทั้งหลายมีเขาของหลาย พวกเก่าสำลินเล่าหลายที่เป็นนางเทพดาฝูงมีบุญมาก หากได้สั่งแต่เมืองคนก็ได้เขาของหลายกว่าเก่าสำสร้างไว้แต่เมืองคนยอมได้เอาตอนเมื่อเกิดในเมืองกว่า ลวดไว้นาม้วนมาบูชามหาธาตุบ่ขาดทุกวันศีล ย่อมยินดีซึ่งสมบัติอันประเสริฐในสันฟ้าเลิศภายบนบ่หนลงภายต่ำได้เสวยสุขสำลายประการเป็นอันนานบ่มีขาด ตราบต่อเท่าถึงเมืองแก้วลาดนิรพานด้วยอาการดังภูขาอุปมานั่นแลเทโลอันว่าเทพมาไลปุชี ก็ถามพญาอินไปภายหน้าบ่สาด้วยปัญญาวามหาราชตนปราสาทเทพบุตรฝูงเกิดมาในสันฟ้าสวงสวรรค์ชวนกันมาบ่ขาดไหวพระธาตุทั้งมวลเมตไตรโพธิสัตว์จักเข้ามาบูชามหาธาตุ เนบจามัสสโกอันว่าพญาอินทาธิราช หาภาคจา ตานจาน กาบดอมเทพมาไล่ไปภายนาวาพันเตขาวาย พามาไล่ตนมีพญาวงไว้แต่เขาเมตไตรโพธิสัตว์จักเข้ามาบัวละมาไหว้พระมหาธาตุบอกขาดทุกวันศีลแล เทโลเทพมาไล่ ซ้ำถามอินทาธิราชมาไหว้พระธาตุบอกขาดเมื่อวันใดจาสักพอเมื่อนั้นบันอินทา ธิราชตนเป็นผัวนางน้อยนาด โสชดามายาเทพมาไลตนยิงจึงกล่าวว่าพันเตขาวายเจ้ากูตนรำลาดพระเมตไตรตอนลำลาดประเสริฐกว่านรเทพามาบูชา ไหว้พระธาตุบอกขาดทุกวันศีลเมื่อเจ็ดคำแปดคำแพ้ผายไป ตาบเท่า เวไสสิบผาคำ และเทพมาไล่เราถามไปให้แจ้งจอดจากงูหอดทุกวันว่าวันนี้ก็หากเป็น วันศีลแปดคำจามตามใจเหตุไปตำเมืองคน พาเมตตาตนเวเศษจักได้มาบูชาพระเกศแก้วจุลาวันนี้บจาเมื่อนั้นพญาอินตนยศยิ่งจึง กาวาเมตไตร พระเมตไตรเจ้าเข้ามาวันนี้ก็คาแลเทโลเทปมาไลยังผงตานจาละจากับดำอินทาธิราชบ่ขาด สายดังนั้นบันเทวบุตรตนยศยิ่งใด แจ้งสิ่งสมบัติมีบริวารบ่น้อยนับ ด้วยหอยเป็นประทัดเขาพระบัวละมัดบ่ขาดไหวประทัด ดูงามมหาเทพมาไล่เห็นแต่ไก่ใส่ใจว่าแม่นเมตไตร พ่อเจสาพุทธเจ้าจึงถามพญาอินว่าดุลามาลาดเทพบุตรตน ยั่วลาหยาดยายลีลามาแต่ไกลบัดนี้ เมตไตรโพธิสัตว์แล้วเลือสักก็มานันบันอินทาธิราชเจ้าจึงกล่าวว่าพันเตข้าไหวเจ้ากลัวไปแม่นเมตไตรโพธิสัตว์เทพบุตรตนมาบัดนี้มีนามโคดบ่ปรากฏมียศบ่ลือซา เกิดมาในเมืองคนขวนขวายเอาหยาบ บ่สาหีบมาขายเลี้ยงชีวิตไปไปนา บ่ขาดในบุพชาติเมืองคนพุ่นชันโตก็จึงได้กินข้าว แห่งตนทิศวาก็เห็นยังกาบินมาอยู่เฝ้า ได้ให้เขาเป็นต้านมีประมาณตอนนั้นในบุปศาสตร์เมืองคนก็จึงได้เอาตนเมื่อเกิดในสันฟ้าเลิศบริสุทธิ์ได้มาเป็นเทพบุตรตนวิเศษเหตุนมเพิ่งเถิงบุญอันนั้นเมื่อจักตายห้ำหอระลึกต่อของท่านก็จึงมีบริวาร ถึงหอยด้วยอานุภาพบุญหน่อยแต่เมืองคน ก็คาแลเตนาวุตังเหตุดังนั้นบันคาถาอันนี้อาจารย์เจ้าตนแปลงคัมภีร์มาไล่ไขออกไว้เป็นสาธกะให้แจงแก่อัฏฐา แต่แห่งภายหลังวาสาทโวดุลาสัพปุริสาทั้งหลาย คนผู้ใดใดให้เขาของเป็นท่านแก่ สัตว์ทั้งหลายไม้มีกาเป็นเขาได้บริวาร ปามานห้อย นางโสเทวปุตโตอันว่าเทวบุตรตนนั้นมาแล้วกระทำเวียนวัดป่าทักษิณบ่ขาดไหวพระธาตุแก้วจุลมณีเครื่องบูชามีหลายหลากดอกไม้มากหอมดีลีลามาอยู่เฝ้าเบื้องตะวันออกก็มีแลอาปโลเทวปุตโตอันว่าเทวบุตรตนไม่มีบริวารประมาณพันหนึ่งเข้ามาและจะไหวบูชามาพระเกศแก้วจุฬาทิศวาเห็น เทพมาไล่ลำไปเห็นแต่ไก่คิดว่าแม่นเมตไตรพ่อที่ศาสตร์มาบลบัดบอกขาดไหวพระธาตุสดใสงามปูสีเจ้าจึงถามว่ามหาราช เทวบุตรตนมาไหว้พระธาตุบัดนี้ไปแม่นเมตไตรแล้วหรือสักพออินทาธิราช ไหว้ขาดขานคำว่าไปแม่นเมตไตรพ่อที่สาตนบนมาหาก มียศเลือนภายหลังใหญ่ยันมานั่งเฝ้าสดมีน้ำโคดบ่ลือซามีเกิดมาในเมืองคนภายลมยำเป็นใจนมเหงาขวนขวายเอาหญ้ามาเลี้ยงวัวคุ้ยกินข้าวง่ายให้แจกให้ยังข้าวของแห่งตนแก่คนฝูง เป็นสหายตัวเป็นจาเลี้ยงงัวคู่กันกันว่าได้สั่งบุญทอนั้นแล้วก็จึงได้เอาตนเมื่อเกิดในเมืองฟ้ามีบริวารแหนแห่นายายังมาตำหลังสาผาดมาไหวมา หาถาดแก้วจุลมณีด้วยกังบูชา อันวิเศษเตนะเหตุดังนั้นบันคำพี่อันนี้อาจารย์เจ้าผู้มีปัญญาว่องไวองอาจปะ ศาสตร์ไว้เป็นสาตกะให้แจ้งแก่อัฏฐาภายหลังว่าบุคคลผู้ใดได้เขาเป็นท่านแก่คนผู้หาศีลบ่ได้ ในเมืองคนก็ได้เสวยอานิสังสามีบริวารบ่หน่อยนับที่ถอยพ่อพันก็มีแล่โสเทวปุตโตอันว่าเทพดามีบริวารประมาณพันหนึ่งวันที่ตะว่าไหวแล้ว เอาดอกไม้แก้วบูชาในทิศทางสาแปดด้านด้านเป่าพระธาตุเบื้องตะวันตกมีแล่อัปปโลเทวปุตโต อ่านว่าเทพบุตรตนใหม่หนึ่งมียศศักดิ์บริวารประมาณพ่อเหมือนมียศเลินถือกังบูชาลิลามาดูองอาจในมณฑลอากาศหุ่งเฮือง เทพมาไล่ลำไปสำถามพญาอินว่าดุลาเทพดาตอนวิเศษ